เจ็ดสัญญาณที่บอกว่าคุณจะเป็นคนรวยได้ในอนาคตนี่ นี่ทำไม <laughs> โอเค อย่างแรกเลยนะก็คือคุณเป็นคนที่ชอบอ่านหนังสืออ่าใครชอบอ่านหนังสือหรือเปล่า เวลาที่อ่านหนังสือเนี่ยเราก็จะได้ความรู้เพิ่มเติมแน่นอนอยู่แล้ว โดยเฉพาะหนังสือที่ช่วยเราพัฒนาตัวเองนะ ถ้าเป็นหนังสือแบบว่าหนังสือนิยายหรืออะไรอย่างงี้ไม่เกี่ยวนะ แล้วก็ถ้าสมมุติว่าโอเคใครไม่ไม่มีเวลาอ่านหนังสือเนี่ยหนังสือเสียงก็ช่วยได้โอเคไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเฮ้ยดูว่าปีนี้เนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยปีนี้เนี่ยหกสามเนี่ยแล้วเนี่ยอ่านหนังสือไปแล้วกี่เล่มหรือถ้าสมมติว่าใครไม่ได้อ่านเลยโหตายแล้วไม่เคยอ่านหนังสือไม่ได้อ่านจบเลยสักเล่มในปีนี้นะเฮ้ยปีหน้าก็ยังไม่สายนะคะที่เราจะ list หนังสือนะคะว่าเราจะอ่านอะไรบ้างข้อที่สองนะคะก็คือเราเนี่ยหาวิธีการได้เงินโดยที่เงินนั้นเนี่ยจะไม่ต้องผูกกับเวลาของเราแปลว่าอะไรแปลว่าถ้าสมมุติว่าเราจะต้องทำงานเพื่อแลกกับเงินก็คือเอาเวลาของเราไปแลกกับเงินเนี่ยเฮ้ยเวลาเรามีจำกัดเรามีแค่กี่ชั่วโมงยี่สิบสี่ชั่วโมงในหนึ่งวันแล้วถ้าสมมติเราทำงานแบบเต็มที่เลยสุดๆเลยโคตรจะเต็มที่เลยก็คืออะไรก็คือสิบสองชั่วโมงถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเงินเรามันไปผูกกับตัวเวลาที่เราทำเนี่ยเราไม่สามารถที่จะรวยได้เราจะต้องคิดหาวิธีการทำยังไงก็ได้ให้เราเนี่ยสามารถที่จะได้เงินโดยที่เราเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องทำงานโอเคไหมแปลว่าอะไรแปลว่าเราจะต้องหาสิ่งที่เราสามารถทำงานครั้งเดียวแล้วสามารถที่จะได้เงินหลายๆรอบได้เช่นการเขียนหนังสืออ่านะคะตีน่าก็มีหนังสือนะคะหนังสือสอนภาษาอังกฤษของตีน่าหรืออะไรเงี้ยเวลาที่ตีน่าเขียนหนังสือเนี่ยตีน่าเขียนครั้งเดียวถูกไหมตีน่าเขียนครั้งเดียวแต่เวลาที่ตีน่าขายเนี่ยตีน่าขายได้หลายครั้งตีน่าเขียนครั้งเดียวใช้เวลาหกเดือนปีนึงหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยพอเขียนเสร็จปุ๊บก็จบเสร็จแต่ตีน่าสามารถเอาไปขายต่อได้เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆสามปีห้าปีหลังจากนี้ก็สามารถขายต่อได้เรื่อยๆนี่คือวิธีการที่ทำให้เราเนี่ยไม่ต้องเอาเวลาของเรานะไปแลกกับเงินต่อไปอย่างที่สามนะคะก็คือเวลาที่มีอะไรที่ไม่ดีเกิดขึ้นกับเราหรือว่าเวลาที่เราทำอะไรผิดพลาดเนี่ยเราจะไม่โทษคนอื่นแต่เราจะโทษใครเราจะโทษตัวเองถูกไหมเคยเห็นไหมเวลาคนที่แบบว่าทำธุรกิจเจ๊งหรือว่า หรือว่าทำอะไรไม่ประสบความสำเร็จเนี่ยโทษทุกคนเลยเศรษฐกิจไม่ดีรัฐบาลไม่ดีลูกค้าไม่ดีลูกค้าไม่เข้าใจสิ่งที่ฉันต้องการจะขาย คนที่บ้านไม่สนับสนุนฉันพ่อแม่พี่น้องฉันไม่มีใครสนับสนุนเลยไม่มีใครเข้าใจเลยโทษทุกคนโทษทุกอย่างเลยแต่ไม่โทษใครไม่โทษตัวเองถูกไหมเพราะว่าอะไรเพราะว่าการที่เราไปโทษคนอื่นเนี่ยถามว่าเราไปเปลี่ยนแปลงสิ่งเหล่านั้นได้ไหมเช่นถ้าสมมติว่าพ่อแม่เขาไม่สนับสนุนเราอะเราไปเปลี่ยนแปลงเขาได้ไหมอะก็ไม่ได้ถูกไหมก็ไม่ได้สิ่งที่เราเปลี่ยนแปลงได้คืออะไรคือตัวเราตัวเราเนี่ยเปลี่ยนตัวเองได้นะคะตอนที่ตีน่าเริ่มมาทำออนไลน์แรกๆเนี่ยก็แน่นอนไม่มีใครสนับสนุนอยู่แล้วเขาก็งงๆว่าตีน่ามาทำอะไรวะอัดคลิปทำไมวะ <laughs> มาจับอะไรมาพูดอะไรหรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่ตีน่าไม่สนใจนะคะตีน่าไม่สนใจอะไรเลยตีน่าก็ทำสิ่งที่ตีน่าเชื่อมั่นว่าเฮ้ยมันจะประสบความสำเร็จต่อไปเรื่อยๆแล้วพอตีน่าประสบความสำเร็จปุ๊บก็ไม่มีใครมาว่าอะไรโอเคไหมเพราะเราทำสำเร็จแล้วทุกคนจะเงียบกริบเลยตีน่าบอกเลยตีน่าการันตีให้เลยถ้าสมมติว่าเราทำอะไรแล้วเราเชื่อมั่นว่ามันจะสำเร็จนะแล้วมีคนมาบอกว่าทำไปทำไมโอ้ไม่รอดหรอกบ้า แปลกประหลาดโง่เราทำไม่ได้หรอกหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยถ้าเขาคนนั้นไม่เคยทำมาก่อนเนี่ยเขาไม่มีสิทธิ์มาบอกเราเลยว่าเราทำไม่ได้เพราะว่าสิ่งที่เขาคิดว่าเราทำไม่ได้มันคืออะไรมันคือความคิดของเขาเขาคิดว่าเขาทำไม่ได้เขาก็เลยมาบอกว่าเราทำไม่ได้โอเคไหมเพราะฉะนั้นสิ่งเดียวที่เราจะต้องทำคืออะไรคือพิสูจน์ให้เขาเห็นว่าเราอะทำได้ จบเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปโทษคนอื่นโทษตัวเองแล้วพัฒนาตัวเองนะจ๊ะต่อไปอย่างที่สี่นะคะก็คือเราควรจะต้องโฟกัสไปที่การลงทุนไม่ใช่การออมเงินนะคะแปลว่าอะไรแปลว่าพอเราเริ่มที่จะมีเงินเริ่มที่จะเก็บเงินได้ระดับหนึ่งแล้วเนี่ยเราจะต้องให้เงินเนี่ยมันทำเงินให้เราโอเคไหมถ้าสมมติว่าเราเอาเงินไปใส่ไว้ในธนาคารเฉยๆเนี่ยเราก็รู้ว่าดอกเบี้ยมันน้อยมากถูกไหมเราก็น้อยมากแล้วเราก็ต้องอ่าไอ้นี่ด้วยนะใส่ค่าเงินฝืดเงินเฟ้อหรืออะไรเงี้ยเข้าไปด้วยนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าหมื่นบาทในวันนี้เนี่ยอีกสิบปีข้างหน้าหมื่นบาทเนี่ยมูลค่าน้อยมากเลยถูกไหมแต่ก่อนเนี่ยกินก๋วยเตี๋ยวเนี่ยชามละไม่กี่บาทเองถูกไหมเดี๋ยวนี้ตั้งกี่บาทแล้วเพราะฉะนั้นเงินที่เรามีอยู่ในธนาคารเนี่ยมูลค่ามันจะลดน้อยลงน้อยลงน้อยลงไปเรื่อยๆถ้าเราไม่เอาไปลงทุนนะคะแต่ตีน่าก็ไม่ได้บอกว่านี่นะไม่ต้องออมไม่ต้องอะไรอย่างนี้ไปลงทุนให้หมดไม่ใช่นะออมไว้ด้วยเหมือนกันออมไว้ด้วยระดับหนึ่งแต่อีกส่วนหนึ่งเราก็ควรที่จะต้องไปลงทุนอีกเช่นเดียวกันต่อไปอย่างที่ห้านะคะก็คือถ้าเราจะรวยได้เนี่ยเราจะต้องรู้จักพัฒนาตัวเองตลอดเวลาโอเคไหมเพราะว่าอะไรเพราะว่าโลกมันก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆเราจะมาคิดแบบเดิมๆคิดแบบเก่าเนี่ยได้ไหมก็ไม่ได้ถูกไหมเราต้องพัฒนาตลอดเวลาอย่างบิลเกตส์เนี่ยอ่านหนังสือปีหนึ่งเป็นกี่เล่มเป็นสิบสิบเล่มจะร้อยเล่มแล้วมั้งถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเห็นไหมคนที่เขารวยคนที่เขาประสบความสำเร็จนะคะเขาพัฒนาตัวเองตลอดเวลาและติน่าก็เชื่อนะว่าคนที่ดูคลิปนี้เนี่ยก็เป็นคนที่ชอบพัฒนาตัวเองเหมือนกันถึงมาดูคลิปติน่าแกอ่า ชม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 คลิปตัวเองชมคนดูด้วย <laughs> นะคะต่อไปข้อที่หกนะคะติน่าก็ได้มาจากบิลเกตส์อีกเช่นเดียวกันนะคะเขาบอกว่าถ้าเราเกิดมาจนเนี่ยเราไม่ผิดนะแต่ถ้าเราตายไปแล้วเรายังจนอยู่เนี่ยเราเนี่ยผิดเราเนี่ยผิดล้วนๆโอเคไหมเพราะว่าคนส่วนใหญ่ที่รวยนะคะคนส่วนใหญ่ที่มีเงินหรือว่าประสบความสำเร็จส่วนใหญ่ในโลกเลยนะจริงๆมาจากไม่มีอะไรนะโอเคไหมมาจากไม่มีอะไรมาจากไม่มีเงินบ้านติดลบพ่อแม่เลิกกันหรืออะไรเงี้ยถ้าเราได้ยินเรื่องราวของเขาเนี่ยเยอะมากที่เป็นแบบนี้เพราะว่าอะไรเพราะว่าส่วนหนึ่งเนี่ยติน่าเชื่อว่าคนที่มาจากครอบครัวที่ฐานะไม่ดีหรือว่าจนเนี่ยเราจะมีเราจะมีแรงผลักดันมากกว่าลูกคนรวยเข้าใจว่าเราจะมีแรงผลักดันมากกว่าเราจะอยากที่จะสำเร็จเราจะอยากได้เราจะอยากมีมันทำให้เราทำไมพยายามมันทำให้เราทะเยอทะยานอยากที่จะสำเร็จให้ได้นะคะอย่างติน่าเนี่ยที่บ้านก็ไม่ได้รวยตอนเด็กๆเนี่ยเคยติดค่าเทอมไม่มีเงินจ่ายเขาเกือบจะไม่ให้สอบเนี่ยเขาเกือบจะไม่ให้ผ่านเนี่ยตอนนั้นสอบป สี่อ่ะเขาเกือบจะไม่ให้ผ่านป สี่เนี่ยแต่ว่าปมตรงนั้นเนี่ยความทุกข์ใจของติน่าตรงนั้นเนี่ยมันทำให้ติน่าทำไมมันทำให้ติน่าเนี่ยอยากที่จะเป็นคนรวยเพราะว่าติน่าเคยจนนะแล้วตอนนี้เนี่ยรวยเนี่ยติน่าบอกได้เลยว่าเฮ้ยเป็นคนรวยดีกว่าเยอะ <laughs> เข้าใจไหมเป็นคนรวยดีกว่าเยอะลองลองคิดดูดีๆลองคิดดูดีๆสมมุติว่าเราอกหักอ่าสมมุตินะว่าเราอกหักนะถ้าสมมุติว่าเราอกหักแฟนทิ้งตอนที่เราไม่มีเงินโอ้โหชีวิตแม่งโคตรเศร้าเลยนุ้ยแฟนก็ไม่มีเศร้าก็เศร้าเหงาก็เหงาเงินก็ยังไม่มีโอ้โหแม่งโคตรลำบาก <laughs> ถูกป่ะแต่สมมติว่าเรามีเงินเอ้ยอย่างน้อยเว้ยเราก็ยังอยู่ได้อะเข้าใจว่าเขาเราหักอกเราไปเขาเลิกกับเราไปหรืออะไรก็แล้วแต่เฮ้ยอย่างน้อยก็ยังอยู่ได้อะเข้าใจไหมเพราะฉะนั้นเลือกเอาละกันจนกับรวยอะเลือกอะไรเลือกเอาละกันแต่ติน่านะเลือกรวยแบบว่า ไม่เอาอะไม่เอากลับไปอยู่กันอีกไม่เอานะคะต่อไปข้อที่เจ็ดนะคะก็คือคนรวยเนี่ยจะเชื่อว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่ลิขิตชะตาชีวิตตัวเองโอเคไหมจะไม่พึ่งแบบว่าโหขอพงขอพรเทพธิดาพยากรณ์หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยเฮ้ยชีวิตเราเรากำหนดเองเว้ยโอเคไหมเราอยากที่จะไปทางไหนเราบอกเลยฉันจะเป็นแบบนี้ฉันจะทำแบบนี้ฉันอยากได้แบบนี้แล้วเราก็วางแผนแล้วเราก็มุ่งหน้าเราก็ลงมือทำจบแค่นั้นไม่ต้องคิดมากไม่ต้องอะไรเลยอยากที่จะทำอะไรเราตั้งเป้าหมายเสร็จแล้วเราก็ลงมือทำนะคะติน่าเชื่อว่าอย่างหนึ่งที่ทำให้ติน่าประสบความสำเร็จเร็วมากเลยนะคะบางครั้งที่อายุก็ยังก็ยังไม่เยอะเนาะมันเป็นที่มันเป็นมันเป็นเพราะว่าติน่าเป็นคนที่ตัดสินใจเร็วถ้าสมมติว่าติน่าอยากได้อะไรนะติน่าทำทันทีติน่าทำเดี๋ยวนั้นเลยจะไม่ค่อยคิดมากจะไม่อย่างเช่นอย่างเช่นตอนที่ติน่าจะมาทำออนไลน์เนี่ยจะมาถ่ายคลิปหรืออะไรเงี้ยเดี๋ยวติน่าให้ดูคลิปติน่าตอนแรกๆเลยแปะไว้ตรงนี้ ติน่าก็ไม่ได้สวยอะไรเว้ยติน่าก็แบบว่าหน้ามึนๆงงๆหัวฟูๆฉากรกๆหรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่ทำไมแต่ติน่าไม่แคร์ติน่าคิดว่าเฮ้ยคลิปเรามันมีประโยชน์คลิปเรามันมีความรู้เราลงมือทำเลยลงเลยถ้าเราไม่ลงวันนี้ไม่ลงตอนนี้เราจะไปลงตอนไหนเราจะไปรอให้ตัวเองฝีมือดีขึ้นได้ยังไงถ้าเราไม่ลงมือทำก่อนถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องคิดอะไรมากโอเคไหมทำทำไปเลยลงลงไปเลยเราก็จะได้รู้ด้วยว่ามันได้ผลหรือไม่ได้ผลถ้าเราทำแล้วมันไม่ได้ผลเราก็จะได้รู้ไงว่าเออมันไม่ได้ผลว่ะโอเคไหมหรือถ้าสมมติว่าเราทำแล้วมันได้ผลเฮ้ยทำแล้วมัน work เออดีใจเฮ้ยได้ผลทำต่อทำอีกอ่านะคะแล้วก็ถ้าใครนะอยากที่จะสร้างรายได้ออนไลน์นะคะจากที่บ้านทำอย่างที่ติน่าเนี่ยเคยทำมาก่อนนะคะตอนนี้ติน่าก็มีหนังสือเสียงเนาะชื่อหนังสือเสียงว่าแม่บ้านเงินล้าน The Audio Book นะคะสำหรับหนังสือเสียงเล่มนี้เนี่ยติน่าก็จะมาสอนตั้งแต่ศูนย์เลยนะจนถึงหลักล้านเลยนะถ้าสมมติว่าใครฟังดีๆแล้วนำไปลงมือทำแล้วนำไปปฏิบัตินะสามารถที่จะสร้างเงินหลักล้านได้เลยจากหนังสือเสียงเล่มนี้นะคะหนังสือเสียงเล่มนี้เนี่ยตอนนี้มีโปรโมชั่นอยู่นะคะจากราคา สามพันห้าร้อย บาทเหลือเพียง สองพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นสำหรับคนที่ทักเข้ามาสิบคนแรกโอเคไหมสิบคนแรกที่ทักเข้ามานะคะจากคลิปนี้จะได้ไปในราคานี้โอเคเพราะฉะนั้นนะไปไปรวยกันถ้าใครมีนิสัยแบบโอเคอ่ะแบบถ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดาๆหรือถ้าสมมติว่าเรามีครึ่งหนึ่งแหละครึ่งหนึ่งของไอ้นี้แหละเฮ้ยเราต้องพยายามอีกนิดนึงว่ะพยายามอีกแค่นิดเดียวเองเดี๋ยวก็จะถึงเป้าหมายแล้วโอเคเพราะฉะนั้นนะคะติน่าเป็นกำลังใจให้ถ้าใครสนใจซื้อเสียงเนาะก็สามารถที่จะพิมพ์มาว่าสนใจได้ข้างใต้นี้นะคะหรือว่าจะ add ไลน์มาก็ได้นะคะ @tinavocab นะคะ @tinavocab เนาะสำหรับวันนี้ติน่าก็มีเท่านี้นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ